เอาพี่น้องผมมาเซอร์ไพรส์คุณแม่มะลิทองกับ YouTube Short เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งว่าเฮาสิมีอีหยังให้คุณแม่เฮาพี่น้องผมเอาลุก ลุกทำไมล่ะ อ่ะครับเอาของขวัญมาให้กับน้องเตี้ยน้อยผ้าเลาะเนาะครับเนาะเอาไป พูน เสยอยู่พุ่นเอาคือเสยบาทนี่ คุณแม่คุณแม่บอกว่าสิซื้อเอาก็ได้พี่น้องผมอ่ะของขวัญมาให้คุณแม่เนาะพี่น้องเนาะอืม ให้พรอีกแล้วตามสูตรพี่น้อง
ก็เข้ามาหาก็ให้มีแต่สิ่งดีๆเด้อ
เอาพี่น้องผมแจ๊จวดจวดแล้วแม่นอีหยังเนาะบ้านพร้อมที่ดินให้คุณแม่บ่เนาะฮันนี่ อืม มันมีแบบนี้ครับผม
งามคือดอก
อ่าพี่น้องผมงามบ่เสียคุณแม่มะลิเนาะครับเนาะ อันนี้อีหยัง ศีลบ่ ผ้าถุงตาอีหยังกวางคูถือใจเนาะครับเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับครับ YouTube Short พี่น้องผม